สวัสดีทุกคนที่ติดตาม และคนที่บังเอิญหลงเข้ามาด้วยนะครับ หลังจากผ่านอะไรหลาย ๆ อย่าง ในตอนที่เข้าไปในประตูสู่ต่างโลก หลังจัดการบลัดดี้โอเกอร์ยูยะก็เดินกลับบ้านในสภาพโซซัดโซเซ เขาที่อยู่ในสภาพเหนื่อยล้าทางจิตใจ จึงสามารถนอนหลับได้ทันที แต่จู่ๆก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติของร่างกายทำให้ต้องลืมตาตื่นขึ้นมา ภายในร่างกายร้อนเผาเหมือนมีความร้อนสะสมไว้ ขณะที่เอียงคอฉงนกับความผิดปกติของร่างกาย ความเจ็บปวดก็ถาโถมเข้าใส่อย่างกระทันหัน ความเจ็บปวดอันรุนแรงทำให้ยูยะกรีดร้อง ไม่ใช่แค่เจ็บส่วนใดส่วนหนึ่ง แต่เจ็บไปทั่วทั้งร่าง แถมยังมีเสียงแปลกๆดังลั่นไปทั่วร่างกาย ราวกับกระดูกกล้ามเนื้อ และเส้นประสาททั้งร่างกายถูกเปลี่ยนโครงสร้าง มันเป็นความเจ็บปวดในระดับที่มีการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมเลยก็ว่าได้ ถึงจะไม่รู้ว่าตัวเองคิดบ้าอะไร แต่สัญชาตญาณก็บ่งบอกว่ายูยะเข้าใจถูกต้องแล้ว ปากและลำคอเกิดความผิดปกติทำไม่ได้แม้แต่ส่งเสียงพูดให้เป็นคำ และแล้วความเจ็บปวดอันเกินจะทานทน ก็ทำให้ยูยะหมดสติไป เช้าวันรุ่งขึ้น พอลืมตาตื่นขึ้นมา ความเจ็บปวดของร่างกายก็หายเป็นปลิดทิ้ง ราวกับเมื่อคืนเป็นเรื่องโกหก ยิ่งไปกว่านั้นยังรู้สึกว่าตัวเบาผิดปกติด้วย ยูยะได้แต่นั่งงง เพราะไม่รู้สาเหตุของความเจ็บปวด แต่ท้องก็เริ่มหิวแล้ว เขาจึงต้องลุกขึ้นมาทำอาหารเช้า ชั่วพริบตานั้น กางเกงและกางเกงในของยูยะก็หลุดลงไปกองกับพื้น แถมสิ่งที่มองเห็นยังเป็นกล้ามท้องซิกแพคสวยงาม กับของลับของตัวเองที่ใหญ่จนผิดธรรมดา พอลองสัมผัสกล้ามท้องดู ก็รู้สึกได้ว่ากำลังสัมผัสท้องของตัวเอง แปลว่านี่เป็นร่างกายของเขาไม่ผิดแน่ ยูยะลูบท้องของตัวเองวนไปวนมาหลายครั้ง แต่ก็พบว่าเป็นร่างกายของเขาจริงๆ พอลองจับบริเวณอื่น ที่หน้ากับศีรษะ ก็พบว่าสิวและริ้วรอยต่างๆ หายไปอย่างหมดจด เส้นผมก็ดกหนาเช่นกัน ตอนเดินไปที่ครัว ก็รู้สึกได้ว่าระดับสายตาของตัวเองสูงขึ้นกว่าเดิม จนเขาแทบจะหยุดชะงักอีกครั้ง แต่เขาก็ก้าวออกไป และเริ่มทำอาหารได้ในที่สุด หลังจากกินอาหารเสร็จและได้พักเล็กน้อย เขาก็เริ่มขบคิดเกี่ยวกับความผิดปกติของร่างกายตัวเองอีกครั้ง เมื่อยูยะใจเย็นลง เขาก็นึกถึงเรื่องที่ up level ได้ จึงเข้าใจสาเหตุได้ในทันที เพราะนอกจากเรื่องนั้นก็ไม่น่ามีปัจจัยอื่นให้กลายเป็นแบบนี้ได้แล้ว ที่ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ตอน up level เมื่อวาน แต่มาเกิดระหว่างนอนหลับในตอนกลางคืนแทน คงเป็นเหมือนกระบวนการของการเจริญเติบโตที่ต้องมีขั้นมีตอนละมั้ง ยูยะลองหากระจกเพื่อดูหน้าตัวเอง แต่ก็นึกได้ว่าเมื่อวาน เขาฟิวขาดจนชกกระจกแตกไปแล้ว แถมภายในบ้านก็ไม่มีกระจกบ้านอื่น แต่ถึงจะตรวจสอบหน้าตาไม่ได้ เขาก็มองว่ามันไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรสำหรับตอนนี้ แต่เดิมหน้าตาก็แย่อยู่แล้ว ต่อให้แย่ยิ่งขึ้นอีกก็ช่างมัน ตอนนี้ยูยะมีปัญหาที่ร้ายแรงยิ่งกว่า นั่นคือเขาไม่มีชุดที่ใส่ได้เลย ไม่มีชุดที่ไซส์ตรงกับร่างกายของเขา ถ้าปล่อยไว้แบบนี้คงแย่แน่ จะออกไปซื้อชุดที่ไซส์ตรงกับร่างกายตอนนี้ก็ไม่ได้ ยูยะเริ่มกลัดกลุ้มอย่างจริงจัง จนกระทั่งนึกขึ้นได้ ว่าในตู้เสื้อผ้าของบ้านนั้นมีชุดอยู่หลายตัว ในตู้เสื้อผ้าที่ต่างโลก มีชุดกับกางเกงใน ที่ยูยะในตอนนั้นใส่ไม่ได้อยู่หลายตัว ยูยะจึงรีบลอดประตูไปที่บ้านต่างโลก แล้วก็เปิดตู้เสื้อผ้าออกมาดู พบว่าชุดกับกางเกงในวางไว้หลายตัว เสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาวกับกางเกงสีดำ ถึงจะดูเรียบง่าย แต่ก็เป็นของที่มีอยู่ในโลกปกติด้วย แล้วยูยะก็ลองใช้ประเมินตรวจสอบ เสื้อเชิ้ตรอยัลซิล เสื้อเชิ้ตที่ทอมาจากรอยัลซิล สัมผัสดีต่อผิวกายมาก คุณภาพอยู่ในระดับสูงสุดของผลิตภัณฑ์ผ้าไหม ปรับไซส์ให้พอดีกับสรีระของผู้สวมใส่โดยอัตโนมัติ ช่วยรักษาอุณหภูมิที่เหมาะกับร่างกายของผู้สวมใส่ไว้ตลอดเวลา ไม่มีทางเปรอะเปื้อน มีความสามารถในการซ่อมแซมตัวเองโดยอัตโนมัติ และกางเกงรอยัลซิลเองก็มีประสิทธิภาพและคุณสมบัติเช่นเดียวกัน ผู้ทำพันธสัญญา เทนโจยูยะ พอลองหาอย่างอื่นในตู้เสื้อผ้า ก็เจอรองเท้ากับถุงเท้าด้วย ถุงเท้านั้นใส่สบายมาก นอกจากผลลัพธ์พิเศษเรื่องไม่มีทางชื้นแฉะ กับการที่เขากลายเป็นผู้ทำพันธสัญญาแล้ว ก็ไม่มีอะไรอย่างอื่น แต่ลายสีทองบนพื้นดำก็ดูเท่มากๆ ส่วนรองเท้านั้นเวอร์วังหลุดโลกแบบเทียบกันไม่ติด รองเท้าหนังเทพมังกร รองเท้าที่ทำมาจากแผ่นหนังของเทพมังกร ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของเผ่ามังกร ลบล้างผลกระทบที่เกิดจากภูมิประเทศ ไม่ว่าผู้สวมใส่จะใส่เดินหรือวิ่ง ก็ไม่มีทางเหนื่อยและเจ็บเท้า รองเท้าจะปรับไซส์ให้เหมาะกับผู้สวมใส่ ไม่มีทางเปรอะเปื้อน ผู้ทำพันธสัญญา เทนโจยูยะ เมื่อได้เสื้อผ้ากับรองเท้ามาแล้ว ยูยะจึงสามารถออกไปนอกบ้านในที่สุด เมื่อผ่านไปอีกหนึ่งวัน ยูยะจึงคิดว่าจะลองตรวจสอบบ้านหลังนี้ดู จากนั้นก็ออกไปนอกบ้านเพื่อตรวจสอบไร่ ในไร่มีหญ้าที่หน้าตาเหมือนวัชพืช กับสิ่งที่ดูคล้ายมะเขือเทศ และหัวไชเท้าปลูกเรียงรายอยู่มากมาย เพราะหญ้าที่ว่าขึ้นเรียงกันอย่างเป็นระเบียบ จึงรู้ได้ว่าไม่ใช่วัชพืช และมีบัวรดน้ำวางอยู่ใกล้ๆไร่นั้น ยูยะลองใช้ประเมินตรวจสอบบัวรดน้ำดู และพบว่ามันคือบัวรดน้ำอนันต์ บัวรดน้ำที่มีน้ำไหลออกมาอย่างไม่มีวันหมด น้ำข้างในเรียกว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นพืชที่แห้งเหี่ยวขนาดไหน หากรดด้วยน้ำนี้ก็จะแข็งแรงในทันที เพราะใสสะอาดอยู่เสมอจึงใช้ดื่มได้ นอกจากช่วยให้อาการเหนื่อยล้าทั่วร่างกายหายไปแล้ว ยังช่วยเพิ่มพลังเวทได้อีกด้วย ผู้ทำพันธสัญญา เทนโจยูยะ จากนั้นยูยะก็ลองประเมินหญ้าดู พบว่ามันคือหญ้าหายขาด ต่อให้แขนด้วนหรือตาบอด หากกินหญ้านี้ก็หายขาดได้ รักษาบาดแผลและโรคได้ทุกชนิด นอกจากนี้ยังมีสรรพคุณในการฟื้นฟูพลังเวทด้วย เมื่อเก็บเกี่ยวไปจะทิ้งเมล็ดไว้เองโดยอัตโนมัติ จึงง่ายต่อการเพาะปลูกมาก แต่ไม่พบหญ้านี้ในระดับตำนาน ต่อไปคือมะเขือเทศเจ้าพลัง กินแล้วช่วยให้พลังโจมตีสูงขึ้น นอกจากนั้นยังเพิ่มพลังกายและพลังใจได้ด้วย ช่วยให้เหนื่อยช้าลง เมื่อเก็บเกี่ยวไปจะทิ้งเมล็ดไว้เองโดยอัตโนมัติ จึงง่ายต่อการเพาะปลูกมาก ฟักทองไร้เทียมทาน กินแล้วช่วยให้พลังป้องกันสูงขึ้น นอกจากนั้นมีผลช่วยให้จิตใจสงบ ทนทานต่อการโจมตีทางจิตใจ และสถานะผิดปกติ เมื่อเก็บเกี่ยวไปจะทิ้งเมล็ดไว้เองโดยอัตโนมัติ จึงง่ายต่อการเพาะปลูกมาก หัวไชเท้าแห่งปัญญา กินแล้วช่วยให้สติปัญญาสูงขึ้น นอกจากนั้นยังช่วยให้สมองสามารถตอบสนองต่อวิธีใช้สมองแบบพิเศษ เช่นการใช้ชีวิตคู่ขนาน หรือความคิดเร็วสูง เมื่อเก็บเกี่ยวไป จะทิ้งเมล็ดไว้เองโดยอัตโนมัติ จึงง่ายต่อการเพาะปลูกมาก อีกทั้งยังมีมันฝรั่งลมกรด กินแล้วช่วยให้ความว่องไวสูงขึ้น นอกจากนั้นยังเสริมพลังสำหรับมองการเคลื่อนไหว และประสาทสัมผัสในการตอบสนอง เมื่อเก็บเกี่ยวไป จะทิ้งเมล็ดไว้เองโดยอัตโนมัติ จึงง่ายต่อการเพาะปลูกมาก คิดไม่ถึงว่าจะเป็นไอเทมเพิ่ม status นี่คุณจอมปราชญ์เขามีเป้าหมายอะไรกันแน่เนี่ย ช่างเป็นพืชที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความแฟนตาซีเหลือเกิน ถึงรูปลักษณ์ภายนอกจะเหมือนพืชผักที่ยูยะรู้จักก็เถอะ ถ้ากินได้ก็ถือว่าช่วยลดค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารสำหรับยูยะแล้วเป็นเรื่องที่น่าขอบคุณมาก ถ้ามันไม่ได้มีสรรพคุณเหมือนยาแปลกๆแล้วก็นะ ทั้งที่ยังเป็นช่วงเช้า แต่สภาพจิตใจของยูยะก็อ่อนล้าเต็มทีแล้ว ขณะที่คิดอย่างนั้น เขาก็สัมผัสได้ถึงแรงกดดัน ที่เหมือนกับตอนเจอกับ Bloody Ogre เมื่อวานได้ พอหันขวับไปทางนั้น ก็พบกับอะไรบางอย่างที่คล้ายสลามสีดำทะมึน ยูยะใช้ประเมินโดยอัตโนมัติ ทันใดนั้นก็เจอข้อความแบบนี้ Hell Slime เลเวล 200 พลังเวท 5,000 พลังโจมตี 1,000 พลังป้องกัน 5,000 ความว่องไว 100 สติปัญญา 100 โชค 100 เมื่อเห็นอย่างนั้นก็ทำให้ยูยะถึงกับตกใจ ต่อจาก Bloody Ogre ก็เป็น Hell Slime ไม่ว่าจะคิดยังไง ป่านี่ก็ไม่ใช่สถานที่สำหรับมือใหม่ ถ้าดูแค่พลังเวทกับพลังป้องกัน ก็ไม่ต่างกับ Bloody Ogre ที่เจอเมื่อวานเท่าไหร่นัก แต่ยูยะกลับใจเย็นอย่างน่าแปลก ถึงจะสัมผัสสิ่งที่เหมือนกับแรงกดดันได้ แต่ไม่ได้รู้สึกกลัวเท่าเมื่อวานแล้ว ใช่ว่าไม่กลัวเลย แค่ไม่ได้กลัวจนถึงขั้นเข่าอ่อนเท่านั้น ไม่ใช่เพราะเขามีเลเวลสูงกว่าเมื่อวาน หรือ Hell Slime มีเลเวลต่ำกว่า Bloody Ogre แต่รู้สึกเหมือนโครงสร้างทางจิตใจของเขาจะแตกต่างไปจากเมื่อวาน ถึงจะน่ากลัวที่ตระหนักได้อย่างนั้น แต่ก็ต้องขอบคุณที่มันช่วยให้ใช้ความคิดอย่างใจเย็นได้ พอลองสังเกตเฮลสลามอย่างใจเย็น ก็พบว่ามันกำลังใช้ตัวกระแทก เพื่อจะได้เข้ามาในเขตบ้านเหมือนกับ Bloody Ogre ยูยะคิดว่าสิ่งมีชีวิตของโลกนี้มันจะน่ากลัวเกินไปแล้ว จะบ้าเลือดอะไรขนาดนั้น พอเห็นคนปุ๊บ ก็พุ่งเข้ามาหาแบบเต็มกำลังปั๊บ หรือโลกปัจจุบันของเขาแค่สงบสุขเกินไปนะ ถึงไม่ค่อยอยากออกจากเขตบ้าน แต่ก็อยากลองตรวจสอบละแวกใกล้บ้านดูเหมือนกัน ยูยะคิดพลางหยิบหอกสมบูรณ์ออกมาจาก item box เขาสามารถถือหอกสมบูรณ์ได้ด้วยมือข้างเดียว ความจริงคนปกติก็น่าจะทำกันได้แหละ แต่สำหรับยูยะแล้ว มันเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มาก ยูยะกระชับหอกแน่นเพื่อเตรียมขว้างออกไป ความลังเลใจหายไปหมดจด เขาใช้มือข้างเดียวเขวี้ยงหอกออกไปเต็มเหนียว ทันใดนั้น หอกก็พุ่งออกไปด้วยความเร็วมากกว่าที่เขาคิดไว้ พอรู้ตัวอีกที หอกก็ทะลวงลำตัวของเฮลสลามเป็นรูไปแล้ว ดูท่าพลังของยูยะ จะได้รับการเสริมแกร่งยิ่งกว่าที่คิด ไม่นึกเลยว่าหอกจะพุ่งไปด้วยความเร็ว ที่เกินกว่าคนขว้างจะรับรู้ได้ ขณะที่ยูยะกำลังอึ้งหอกก็ลอยกลับมาหาเราเป็นเรื่องปกติ เฮลสลามกระตุกเล็กน้อย ก่อนจะเป็นละอองแสงแล้วหายไป โดยทิ้งของหลายอย่างไว้บนพื้นเช่นเดียวกับ Bloody Ogre ถึงจะรู้สึกแปลกๆเหมือนไม่ใช่ความจริง แต่ยูยะก็อยากรู้ว่ามีอะไรตกอยู่ จึงมุ่งหน้าไปที่ทางเข้าบ้านทันที จากนั้นก็รีบเก็บของที่ตกอยู่มาประเมิน โดยที่ไม่ลืมระมัดระวังรอบข้าง แกนกลางเฮลสลาม ส่วนหัวใจของเฮลสลาม มีพลังเวทมหาศาลสะสมไว้ สามารถนำไปแปรรูปเป็นอาวุธต่างๆ เพื่อใช้งานได้ เฮลสลามเยลลี่ เยลลี่รสกาแฟ ถ้ากินเข้าไป จะช่วยให้พลังเวทและพลังป้องกันสูงขึ้น ศิลาเวท C rank 4แร่พิเศษที่ได้จากปีศาจซึ่งมีพลังเวท ใครจะไปคิดว่าในของ drop จะมีสิ่งที่คล้ายกับเยลลี่รสกาแฟอยู่ด้วย แถมยังเป็นสายเพิ่ม status เหมือนพวกผักในไร่อีก และอีกอย่างคือได้ศิลาเวทมาอีกแล้ว เอาไปแลกเป็นเงินก้อนโตได้อีกหรือเปล่านะ ถ้าบอกว่าไม่ได้คาดหวังก็คงเป็นเรื่องโกหก ยูยะต้องใช้ชีวิตอย่างแร้นแค้น ถ้าของแบบนี้สามารถทำเงินได้ก็ต้องอยากได้อยู่แล้ว แกนกลางเฮลสลามนี่ก็ไม่รู้วิธีใช้ ถ้าทำได้ก็อยากเปลี่ยนเป็นเงินเหมือนกัน ส่วนเฮลสลามเยลลี่นั้นเก็บกลับไปด้วยได้ ขณะกำลังประเมินสิ่งของต่างๆที่ drop มาได้ ยูยะก็พลันสังเกตว่าลืมประเมินไปหนึ่งชิ้น ของที่ตกอยู่ตรงนั้น เป็นสร้อยคอรูปจันเสี้ยวสีเงินดีไซน์เก๋ไก๋ มีสิ่งที่เหมือนอัญมณีสีดำฝังอยู่ข้างใน เขาไม่ค่อยรู้เรื่องเกมเท่าไหร่เลยไม่เข้าใจ ว่าปกติแล้วเครื่องประดับมัน drop กันแบบนี้หรือเปล่า หรือว่าเฮลสลามนั่นใส่ติดตัว แต่พอมาคิดดูดีๆ บลัดดี้โอเกอร์เมื่อวานก็ทิ้งชุดเกราะไว้ ตอนนั้นยูยะสับสนมากเลยไม่ทันคิด แต่อย่างนี้แปลว่าของที่ drop โดยทั่วไป ไม่ได้มีแค่วัตถุดิบ แต่มีเครื่องสวมใส่ด้วยสินะ ไม่ว่ายังไง เจ้านี่ก็ drop มาจากเฮลสลามนั่นแล้ว ยูยะจึงลองประเมินดู สร้อยคอจันทราดำ rare drop item ที่ได้จาก Hell Slime ทำให้ status ต่างๆ ของผู้สวมใส่สูงขึ้นในตอนกลางคืน นอกจากนี้ยังสะสมแสงอาทิตย์เปลี่ยนเป็นพลังเวท เพื่อช่วยฟื้นฟูพลังเวทของผู้สวมใส่ได้ตลอดเวลา ผู้ทำพันธสัญญา เทนโจยูยะ อุตส่าห์เป็น rare drop item ชิ้นแรกทั้งที ยูยะเลยตัดสินใจนำมาลองสวมดู ถ้าเป็นยูยะเมื่อก่อนคงใส่ไม่เหมาะแน่นอน แต่ตอนนี้ก็ผอมลงแล้ว หวังว่าจะเหมาะขึ้นสักนิด ขณะที่ตั้งความหวังไว้อย่างนั้น ก็มีข้อความโผล่ออกมา level up แล้ว ได้รับ skill ตรวจจับสัมผัส เห็นอย่างนั้นยูยะก็เผลอร้องออกมา คิดว่าเขาต้องเจอกับความเจ็บปวดนั่นอีกแล้วเหรอ จริงอยู่ที่อีกฝ่ายมีเลเวลสูงกว่า เลยเข้าใจเรื่องที่ up level อยู่หรอก ถึงจะเข้าใจได้ก็ยอมรับไม่ได้ เขาไม่เอาด้วยหรอก ยูยะอยากจะหนีความจริงสักชั่วครู่ก็ยังดี เขาเลยลองตรวจสอบ skill ดูก่อน ตรวจจับสัมผัส สามารถตรวจจับสัมผัสต่างๆได้ ถึงจะเป็นคำอธิบายที่มักง่ายสุดๆ แต่คงหมายถึงอะไรทำนองว่า ฉันรู้นะว่าแกอยู่ตรงนั้น แบบในพวกมังงะ น่าดีใจมากเลยทีเดียว เพราะถ้าต้องออกไปนอกเขตบ้าน เพื่อเก็บไอเทมเหมือนกับเมื่อกี้อีก skill นี้ก็ช่วยลดความอันตรายลงได้ เมื่อพอใจกับ skill ใหม่แล้ว ยูยะก็หันไปตรวจสอบ status ตัวเองบ้าง เทนโจยูยะ อาชีพ ไม่มี เลเวล 150 พลังเวท 2,000 พลังโจมตี 3,500 พลังป้องกัน 3,500 ความว่องไว 3,500 สติปัญญา 2,000 โชค 4,500 BP 5,000 skill ประเมิน ทนทาน item box เข้าใจภาษา แก่นแท้แห่งยุทธหนึ่ง ตรวจจับสัมผัส ฉายา เจ้าประตู เจ้าบ้าน มนุษย์จากต่างโลก ผู้มาเยือนต่างโลกครั้งแรก status ของยูยะเพิ่มขึ้นมามากพอสมควร หลังจากตรวจสอบ status เสร็จ ยูยะก็ครุ่นคิดเล็กน้อย แล้วแบ่ง BP เพื่อ up status จึงได้ผลลัพธ์ตามนี้ เทนโจยูยะ อาชีพ ไม่มี เลเวล 150 พลังเวท 2,000 พลังโจมตี 4,500 พลังป้องกัน 4,500 ความว่องไว 4,500 สติปัญญา 2,000 โชค 6,500 BP 0 skill ประเมิน ทนทาน item box เข้าใจภาษา แก่นแท้แห่งยุทธหนึ่ง ตรวจจับสัมผัส ฉายา เจ้าประตู เจ้าบ้าน มนุษย์จากต่างโลก ผู้มาเยือนต่างโลกครั้งแรก ครั้งนี้ยูยะไม่ได้แบ่ง BP ให้กับพลังเวทกับสติปัญญา สาเหตุที่แบ่งให้โชคไปกว่า 2,000 ก็เพราะเรื่อง rare drop item เมื่อกี้นั่นเอง ถึงจะเป็นแค่การคาดเดาล้วนๆ แต่ถ้าค่า status โชคสูง เขาอาจจะได้ rare drop item หายากแบบเมื่อกี้อีกก็ได้ และอีกอย่างแค่ได้กลายเป็นคนโชคดี ยูยะก็รู้สึกดีใจแล้ว เพราะเจอเหตุการณ์ต่างๆ ต่อเนื่องมาตั้งแต่เช้า แถมนี้ก็เที่ยงแล้ว ยูยะจึงกลับไปยังบ้านตัวเองก่อน พอเข้ามาในบ้านก็มีข้อความโผล่ขึ้นมา ว่าจะแลกเงินหรือไม่ ยูยะจึงเปลี่ยนแกนกลางเฮลสลาม กับศิลาเวทซีให้เป็นเงิน ทันใดนั้น แลกเปลี่ยนไอเทมเป็นเงินแล้ว แกนกลางเฮลสลาม 500,000 เยน ศิลาเวทซี 500,000 เยน กลายเป็นว่ายูยะได้เงินก้อนโตรวมทั้งสิ้น1 ล้านเยนมาอีกครั้ง แค่2 วันก็หาเงินได้2,500,000 เยน พอนึกแล้วยูยะก็รู้สึกหน้ามืดอย่างไรชอบกล แต่เขาก็พาตัวเองกลับบ้าน ไปกินอาหารกลางวันได้ในที่สุด ยูยะทดลองใช้วัตถุดิบจากไร่ไปด้วย เมนูวันนี้คือ สลัดมะเขือเทศเจ้าพลัง ฟักทองไร้เทียมทาน กับหัวไชเท้าแห่งปัญญาเขียว และเนื้อตุ๋นมันฝรั่งลมกรด แล้วก็ใช้น้ำศักดิ์สิทธิ์ จากบัวรดน้ำอนันต์มาทำอาหารทั้งหมดด้วย ส่วนความเห็นที่ได้จากการทำอาหารคือ มะเขือเทศกับมันฝรั่งนั้น หน้าตาไม่ได้ต่างกับของโลกปัจจุบันเป็นพิเศษ มีแต่เรื่องรสชาติเท่านั้นที่น่ากังวล แต่ดูเหมือนเขาจะคิดมากไปเอง มันอร่อยจนน่าตกใจเลยทีเดียว เมื่อกินอาหารเสร็จ ยูยะก็ลองตรวจสอบ status ดูอีกครั้ง และพบว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่าง เทนโจยูยะ อาชีพ ไม่มี เลเวล 150 พลังเวท 2,500 พลังโจมตี 5,000 โชค 7,000 BP 0 skill ประเมิน ทนทาน item box เข้าใจภาษา แก่นแท้แห่งยุทธหนึ่ง ตรวจจับสัมผัส ทำอาหารหนึ่ง ฉายา เจ้าประตู เจ้าบ้าน มนุษย์จากต่างโลก ผู้มาเยือนต่างโลกครั้งแรก ค่า status ของยูยะเพิ่มขึ้นกว่า 500 หน่วย แถมยังมี skill อาหารเพิ่มมาตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้ ทั้งการที่ status เพิ่มขึ้น และมี skill ใหม่เพิ่มมา ทุกอย่างเป็นเพราะได้กินอาหารของต่างโลกนั่นเอง เมื่อถึงตอนบ่าย ยูยะคิดว่าไหนๆ ก็มีพลังกล้ามเนื้อพอที่จะใช้อาวุธแล้ว เขาจึงตัดสินใจไปร้านหนังสือมือสองใกล้บ้าน เพื่อจะได้เรียนรู้วิชาการต่อสู้ ยูยะไม่อยากไปห้องสมุดสักเท่าไหร่เพราะคนเยอะ และมักจะถูกมองด้วยสายตารังเกียจ เวลาเข้าไปใช้บริการเสมอ แต่ร้านหนังสือมือสอง เป็นร้านเล็กๆ และไม่มีคน ถือว่าเหมาะกับยูยะเลย เมื่อเตรียมตัวเสร็จยูยะก็ออกจากบ้าน แล้วตรงไปที่ร้านหนังสือมือสองทันที ยูยะหาชั้นหนังสือที่ต้องการจนเจอ พบว่ามีหนังสือเกี่ยวกับวิชาต่อสู้ และศาสตร์ต่างๆ เรียงรายอยู่มากมายจนน่าตกใจ แถมไม่ได้มีแค่วิชาดาบธรรมดา แต่มีวิชาหอก พลอง เคียวติดโซ ไปจนถึงวิชาลอบสังหาร เรียกได้ว่ามีหลากหลายแขนงเลยทีเดียว ไม่รู้ว่าในห้องสมุดมีหนังสือครบครันแบบนี้หรือเปล่า แต่เอาเป็นว่าที่ร้านหนังสือมือสองแห่งนี้มีของเยอะน่าดู ถ้าซื้อไปหมดก็ไม่มั่นใจว่าจะอ่านได้ทุกเล่ม ขณะที่คิดอย่างนั้น สายตาของยูยะก็ไปหยุดที่มุมหนึ่งโดยอัตโนมัติ ถึงจะมีหนังสือเกี่ยวกับอาวุธ และศาสตร์การต่อสู้แตกต่างกันอย่างไร้ความเป็นเอกภาพ แต่สัญชาตญาณของยูยะก็กระซิบว่าให้เลือกหนังสือพวกนั้นไป ยูยะจึงคิดว่ามันเป็นผลจาก skill แก่นแท้แห่งยุทธหรือเปล่านะ เขาไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่ถ้าให้ซื้อแค่ไม่กี่เล่มตรงนั้นก็ง่ายมาก ยูยะจึงเลิกคิดมากแล้วซื้อหนังสือเหล่านั้นกลับบ้านไป หลังจากนั้นยูยะก็อ่านหนังสือจนถึงเวลาอาหารเย็น และอ่านต่อหลังจากกินอาหารเย็นเสร็จ พอรู้ตัวอีกทีก็ได้ skill อ่านเร็วมาทำให้อ่านหนังสือที่ซื้อมาได้จนหมดในคืนนั้น แต่เพราะดึกมากแล้วยูยะเลยอาบน้ำและเข้านอนก่อน ส่วนเรื่องทดลองใช้ค่อยเอาไว้ทำพรุ่งนี้ แล้วยูยะก็ถูกความเจ็บปวดนั่นเล่นงานอีกครั้งจนหมดสติไป แล้วก็จบตอนที่2ของสกิลโกงไร้เทียมทาน สร้างตำนานในสองโลก หากว่าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ